สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าอุทยานนะคะ ดีมาก ก่อนเข้าไปชมก็จะมีแผนที่วัดต่างๆ ให้เราได้ดูนะคะว่ามีวัดอะไรบ้าง แล้วก็มีคำบรรยายที่เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ แล้วก็เดินทางไปโบราณสถานเลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมเราก็ต้องมาซื้อตั๋วที่ศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวก่อนนะคะ ค่ะ ตั๋วของคนไทยก็จะอยู่ที่ 20 บาทนะคะ ต่อคน ตอนนี้เราก็อยู่ภายในทางเข้าอุทยานแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเดินเข้าไปชมวัดต่างๆ ข้างในกันค่ะ วัดพระธาตุเป็นวัดใหญ่รองจากวัดพระแก้ว อยู่ที่เมืองกำแพงเพชร รูปทรงเป็นแบบพม่า เรียงจากวัดพระแก้วไปทางทิศตะวันออก มีเจดีย์ประฐานก่อด้วยศิลาแลงบนอิฐฐานสี่เหลี่ยมกว้าง 15 เมตร วัดนี้ภายหลังจากการขุดแต่งและบูรณะเจดีย์ใหญ่เจดีย์รวมด้านใต้แล้ว ปรากฏว่ามีลักษณะคล้ายแผนผังของวัดสระศรี วัดพระแก้ว ตรงกลางของวัดมีพระเจดีย์กลมแบบลังกาองค์ใหญ่เป็นฐาน ที่ฐานทำเป็นซุ้มคูหา โดยรอบมีสิงห์ยืนอยู่ในคูหาแต่ชำรุดหมด ปัจจุบันงานนบพระเล่นเพลง และวันสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชร ก็จัดให้มีขึ้นบริเวณวัดพระแก้วแห่งนี้ ค่ะ เราก็ได้เดินทั่ววัดแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ